ผีโคตรใจดีตบพันดาวแล้วก็วิ่งหายไป
ไอ้เหี้ยตกใจซะเลยไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวนี้เด้งเลย
คือปอนกูเจอเฮ้ย
ฮัลโหล
คนนึงว่าใครไอ้กูเจอไอ้เหี้ยกูนึกว่าผีเป็นหนังไอ้เหี้ยวิ่งแล้ว ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่ก็ว่าไอ้เหี้ย อย่าหลังกันไอ้เหี้ยเอาเครื่องกระจกเอาเดินเองโอ้ยอะไรกันเครื่องอะไรกัน
มันของจริงครับของจริง
มาตามมาวะ
มันจะหยุดแล้วมั้ง เออไอปอนไอ้นี่ตอนแรกนึกว่าผีตกใจหมดหันไปผีของจริง
เออไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เห็นนะเห็นมันย่องมาเห็นมันย่องมาแล้วมันก็ตะโกนใส่หน้าหนูก็เลย
บอด
เงียบ
กูจะตาย
ๆแค่ตัวเลย
กูตกมาเมื่อกี้กูตาย
อ๋อคนแต่มันดูว่าผี กินโคตรเหมือนผี
กูจะตาย
ไอ้เฟรม ถ้าเลือดพี่เฟรมเต็มแล้วนะมูดนะคือถ้าเลือดเต็มแล้วพอพี่มันกำลังปีนบันไดขึ้นมาให้กระโดดลงเพราะพี่มันจะปีนลงไม่ได้
มาตอนไหนวะ
เจ็บ
ติดผิดติดเทียแล้ว เฮ้ย
มันบักอะไรอ่ะ
บ้านยืนติดอยู่ข้างหน้ามาหากูได้ไหมมองกูเนี่ย โคตรเหี้ย เนี่ยหรอก
อยู่ไหนอะ
โคตรเหี้ย
อ่า
แล้วมีคนที่วิบากกูไอ้เหี้ย
พี่อยู่ไหนอะพี่เฟรม
ฮะ
มันอยู่ไหนอะพี่ยังมองไม่เห็นเลยอยู่ดีมันก็จำแก๊สหนูยังมองไม่เห็นเลย
อยู่ ข้างบนกูไอ้เหี้ยกูลงข้างบนแล้วมันติดบังข้างบนกูไว้ตรงรั้วแล้วจู่ๆวิ่งเข้ามากูโคตรเหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย
มี safe house ก็ช่วยเราได้แล้วเรียบไป
อยู่ไหน
ไม่รู้
เชยโอ้ เฮ้ยพังเฮ้ยเปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกแล้วมันก็ไม่เปิดได้
มันใช่ปะวะ มันใช่สิวะไม่ใช่นี่มันร้านขายของไอ้เหี้ยไม่ มันจะหายไอ้เหี้ย ไอ้คนเหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ทำให้มึงอะ
ก็จะ พูดอีกทีเสียงคุยทีจะเลยฉันอยู่ตรงเสาไฟแล้วก็มีคนอยู่ข้างบนด้วย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยจะกูว่าปากกูอะไรกัน แล้วแกกูหาแม่มึง ไม่เอาแม่กูกลัวไอ้บอลกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย กูกลัวไอ้เหี้ย
เจน
ไอ้เหี้ย ตะกี้ กู